กับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องนะครับเนาะ พ่อใจดีก็ได้มาตามต่ออาจารย์สิงห์เนาะครับเนาะงวดที่แล้วกะ หลุด เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วก็หลุดครับผม อ่างวดนี้ก็มาตามต่อ อาจารย์สิงห์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ ว่าเพิ่นสิมีแนวทาง สู่ต่อบ่ หรือสิหยุดพักพี่น้อง พ่อใจดีก็ได้มาตามอาจารย์สิงห์เนาะครับเนาะมาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ แนวทางมันมีเขามีหลุดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เขาหลุดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันเป็นแค่แนวทางความเชื่อพี่น้อง มาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะคนไทยเฮาบ่ถิ่มกันพี่น้องมันก็มีแน่ผิดพลาด มีเขามีหลุดพี่น้องผิดพลาดกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องครับผม บ่ว่ากันเนาะแล้ววันนี้เฮาก็มาตามต่ออาจารย์สิงห์ไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะว่าเพิ่น ได้เอาเฮ็ดแนวทาง ไว้ฝากพี่ตอนน้องบ่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะครับเนาะไป ครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับนี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับมาให้กำลังใจอาจารย์เนาะครับเนาะงวดที่แล้วก็หลุดเนาะครับเนาะ
พลาดไป พลาดไปพลาดไป
อ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาคนไทยให้กำลังใจกันแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง
มีผิดมีถูก
เอฟ ซี ครับผมนะครับมาเบิ่งอาจารย์เพิ่นสิฟันธงให้ตัวใดพี่น้องไปแก้มือเนาะพี่น้อง ไฟล่างตาก็ว่าได้พี่น้องครับผมรับประกันไฟล่างตาแน่นอนงวดนี้
เรียกวิ่งเคยรู้สึก
ติดตามอาจารย์สิงห์ไว้ดีๆครับผมงวดนี้เป็นไฟล่างตาครับผม ใช่ครับอาจารย์ฟันธงไว้แล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้พี่น้องเอฟ
แดงจึ้งครึ่ง
ซีแดงจึ้งครึ่งเลยครับผม อ่านี่ครับแดงจึ้งครึ่งครับผม
เออ
อ่างวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหกพี่น้องอ่าเบิ่งไปนำกันชุดเต็ม
ชุดเต็มล่างที่ที่ผมไม่ได้ตัดเด้
หก ครับผม
ยังไม่ได้ตัด
โอ้ยังไม่ได้ตัดเตียจ้ะ
ปล่อยเต็มไปให้ เอฟ ซี ตัดจับเอาเองเลย
โอ้ตัดจับเอาเองเนาะ
เออ อันนี้ก็ชุดเต็ม
ครับผม
บนอันนี้
บน
ให้ไปตัดแล้วก็จับเอาเองแต่ว่าอาจารย์จับให้ก็มีวิ่งห้าล่างจับห้าสามคู่เดียวเลยนะครับ
โอ้ครับ โอ้คู่เดียวเม็ดเดียวคือเก่าครับ
เอาไม่เดี๋ยวก็วงไปเลย
เอาเม็ดเดียวคือเก่าครับ
วิ่งเก้าวิ่งเก้าบนเก้าสี่
ครับ โอ้
ต้องซื้อวิ่งไว้แล้วก็มาเล่นสองคู่มาเล่นคู่นี้แล้วก็ซื้อวิ่งไว้มาเล่นคู่นี้
ครับผม ครับผม โอ
แต่ว่าเลขวิ่ง้ครับสี่งวดเพิ่งผิดงวดเมื่อกี้นี่ละงวดแรก
ครับผมบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
แต่ว่า งวดนี้คือสิบ่ผิดดอก
ครับมันมีมันแนวทางมีเขามีหลุด
ครับ
บ่มีผู้ใดตัดสรู้ได้ว่าสิบ่หลุดครับมีแนวทางมีเขามีหลุดเบิด
แต่ว่า แต่ว่าสิบล่างงวดนี้ ขี้ครับ
ครับผม
หน่วยล่างกับขี้คือกัน
ขี้คือกัน
ครับ
โอ
ตัวเลขขี้มีอยู่หาตัว
้ โอ้เลขขี้มีหาตัว
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเลขขี้มีหาตัว
ครับผม
หาจับไปได้หาตัวเลยจับออกเลย
โอ้จับเอาเลยหาตัวดิ
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
โอ
เออเอาปากกาเขียน้ไว้กันหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
จับคู่เอา
หาจับผู้เอา
โอ้ครับผม
เบี้ยนอยู่หันจะนั่นก็ถือถือถืองวดถือ
เวียนอยู่หันละจี โอ้ถือแค่
ถ้าถ้าไว้จับที่อาจารย์จะจับให้นี่ละ
โอ้ครับผมอาจารย์จับให้จับคู่ให้
วิ่งห้า
วิ่งห้า
จับคู่ห้าสาม
จับคู่ห้าสาม
เพราะว่าเลขล่างมันขีดอยู่นี่เลขขีดมีตัวจะบนมุ
โอ้เลขขีกวิจากตัวเลขขีกวิอยู่สองตัว
<laughs> มีสองตัวซุ่มมีก่อนหินตัวเลขคู่
โอ้ครับ
เอาไปให้ยังมัน เอาเลยละบัน
เอาเลยป่ะอาจารย์
เอาไว้เอาเลยประจำตำแหน่งพร้อม
โอ้ ประจำตำแหน่งความ
เออต้องการได้การเสียได้เลขคู่เดียวครับ
บ่โอ
เออ ผม้มาจากไหนก็ถือแล้วล่ะ
ไว้อย่างไรก็ถึงเนาะอาจารย์เนาะ
ที่เสียไป เอาขึ้นเลยงวดเออเอาขึ้น
เอาขึ้นโอ้ตามทุน
เอาเอาขึ้น
เอากำไรพร้อม
เอาไว้ก็เอา ทั้งตัวทั้งดอกรถละบาท
เอาปาด้านบ่อาจารย์
ไว้น้ำของมันขึ้นเด้
โอ้แม่นบ่อาจารย์
ผมสังเกตผมซื้อว่านี่ก็ มันเป็นที่สี่แหละครับพูดถึงแม่มันก็ถือก๊อกโหลดมา
ครับมันบ่
สองสามงวดก๊อกโหลดเอาไปบ่ได้จะเมื่อไปบ่ได้เด้
ครับผม บ่เป็นหยังครับผม
เออ
มันก็ธรรมดาละครับอันใดก็ได้
บัดนี้ ลักลอยบนผมขีกเด้องวดนี่
หลักร้อยชีก
เออลักลอยบนขีกเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ลักลอยคู่
โอ้หลักร้อยชีก ครับผม
ศูนย์สองสี่หกแปดแต่ผมผมไปผมไปจับหก
กะเขา ไปจับหกตามหลักมัน
บัดนี้ เลขสามตัวเมื่อกี้นี่เนาะ หน่วยสิบร้อยของบนนั่น
ครับผม
รวมแล้วสามตัวนะมันใช้ศูนย์เมื่อกี้นี่
ครับผม
ผมก็ไปจับสี่สามสามบวกกันเป็นศูนย์
ครับผม
หกสามหนึ่งบวกกันก็เป็นศูนย์
ครับผม
มันก็ออกศูนย์ยุ่มออกศูนย์หนึ่งเก้ารวมแล้วก็สิบคือเก้าศูนย์หนึ่งเก้า
สิบคือเก่าครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าบวกกัน
เป็นสิบคือเก่าครับผม
สิบ ผมก็ซื้อสิบแล้วมันพอเขามันเป็นตัวไม่
ครับผม
แต่ว่างวดนี้เป็นแปดเด้อ
วันนี้เป็นแปด
แต้มร่วมสามตัวนั่นคือร่วมกันเป็นแปด
โอ
ห้าเก้าสี่เนี่ยบวกกันเลยครับแปดแต้มครับ
้ ห้า ห้าเก้าสี่เป็นอย่างคือว่าแปดแต้ม
เออบวกกัน สามตัวรวมเป็นแปดแต้มอันนี้คือแต้มรวมสามตัวเมื่อกี้ถึงศูนย์เนี่ย ใจกว่าซื้อติดศูนย์มาเมื่อกี้เจ้าเข้าใจว่า
ครับ ครับ
สี่สามสามบวกกันสามตัวเป็นศูนย์
ครับ ครับผม
หกสามหนึ่งบวกกันเป็นศูนย์
แมน
มันออกศูนย์หนึ่งเก้าบวกกันเป็นศูนย์เออแต่ว่างวดนี้
ศูนย์หนึ่งเก้า เป็นศูนย์ครับผม
แปด
แปด
เออห้าเก้าสี่บวกกันเป็นแปด
โอ้ห้าเก้าสี่บวกกันเป็นแปด
เออนี่แหละที่ตัวตัวผม้จะเอาเอาทุนขึ้นซึ่ง
โอ ห้าเก้าสี่บวกกันบ่เป็นสิบแปดวะ
เป็น เอาตัวท้ายครับ
เอาตัวท้ายโอ
เออ้
เอาตัวท้าย
แต้มแต้มเข้าตัวท้ายเบิร์ด
เอาตัวท้ายเบิด
เออ
ครับผม
เขาเอิ้นเป็นขึ้นแปดแต้ม
เออแปดเอามาเป็นหลักร้อย
หมดแล้วรวมเลย
รวมเลย
อืมคือว่ามันออกมาเนี่ยมันสิเป็นตัวนี้สิบสี่หัวเลยที่ว่าเอามาร่วมกัน
โอ้เอาเรื่องมาสิบสิบสี่วันแล้ว
มัน มันยังมันผ่านอยู่เลย
ยังบ่ทันผ่าน
เออ
โอ้ครับผม
เจ้าเข้าใจว่าแต้มรวมสามตัวบน
ครับผมเข้าใจครับผม
สามตัวมาร่วมกันนะ
ครับผม
งวดนี้ไม่ได้แปด
ครับมันได้แปดเนาะครับ
ครับ แต่ว่าหลักร้อยขีกกว่านี้
ครับผม
หลักสิบขีก
ครับผม
แต่ว่าหลัก หลักหน่วยนี่ มันก็ขีก
ครับผม
ขีกขีกขีก
ครับผม
เป็นยังคือจับสี่พอสี่มันเขามันเขาแต้มร่วมสามตัวแบบ
ครับผม
ปกติมันห้าเก้าสามตัวรองครับ
ครับผม
ห้าเก้าสามขีกเบิดครับ
ครับผม
แต่ว่ามันมาเขาแต้มห้าเก้าสี่ก็เลยจับห้าเก้าสี่
ครับผม ครับผม
พอแต้มร่วมมาตั้งกี่เทื่ออยู่
ครับผม วันนี้ก็คือว่าสิปังแน่นอนล่ะอาจารย์วันนี้ผมบอกครับ ช่องพ่อใจดีบอกว่าอาจารย์ปังแน่นอนแตกแม้กระทั่งสามตัว
เสือว่าเรามองเห็นเลยเรามองเห็น
ครับผม หอยเห็นแหละครับ
คนในใจเราเครียดเครียดอะไร
เห็นแหละครับเห็นแหละครับเห็นแหละครับ
เออ
นี่แหละครับเห็นแหละครับแม้กระทั่งอยู่ทั้งนี้ครับเห็นเบิดแหละครับ
เออ เอออ่ะอ่ะ
เนี่ยครับ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยครับพ่อใจดีฝันเห็นแดงจึงคึงบ่เคยตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาตั้งแต่อายุห้าสิบกว่าแล้วก็บ่เคยฝันเห็นแม่ยิ่งมาเขียนเลขให้แดงจึงคึงดักเกลือพี่น้องวงกลมไม่พร้อม
เออ
นะครับนี่ครับกลับมาตรงกับเลขอาจารย์สิงห์พอดีแต่ว่าเป็นตัวใดนั่น อยู่ในใจพ่อใจดี สีมาเฉลย โค้งสุดท้ายกับอาจารย์สิงห์ฟันที่เด็ดสามตัวบ่ต้องกลับเน้นๆในความฝันเขาบอกไม่ต้องกลับ ถูกแน่นอนพี่น้อง รับประกันว่าสั้นเพิ่นว่าจังสั้นก็ต้องบ่ตามเพิ่นครับผมอยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้ครับอาจารย์สิงห์แม้กระทั่งสามตัวอยู่ในนี้แตกหมดครับ
อยู่ได้เนี่ยอยู่ เออ
เนี่ยครับผม
อ่า
นี่ครับอาจารย์มันก็ไปให้เป็นแนวทางมางวดที่แล้วก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเนาะ แนวทางมันเข้ามาสูตรใดก็เข้ามาชนกัน เข้ามาชนกันเบิดทุกสูตรเพิ่นก็เลยจับมาเนาะครับ เหตุการณ์มันบ่เคยมาเป็นจังซี่เพิ่นก็ได้จับเป็นตัวเด่นสามสามแล้วเพิ่นก็จับคู่ให้ก็ถือว่าแปดสามสามแปดก็มีพี่น้องก็ถือว่าดังพอสมควรแต่ก็หลุดพี่น้องก็บ่เป็นหยังพี่น้องโอกาสเฮามีแก้ตัวพี่น้องคาดว่างวดนี้นะครับแนวทางอาจารย์ ทางช่องพอใจดี ก็สินำเสนอซอยผลักดันอาจารย์สิงห์อีกแรงหนึ่งครับผมเอาความฝันกับเลขอาจารย์สิงห์ที่คำนวณสูตรออกมานี่มาประกอบกันเป็นสองพลัง เนาะครับเนาะ
นอกอย่างเดียว
นอกอย่างเดียวบ่มีนับครับนอกอย่างเดียวบ่มีฟื้นงวดนี้จัดเต็มจัดหนักกับอาจารย์สิงห์ครับผมงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะจัดหนักเลยครับงวดนี้
ครับผม เออจานหนัก
สองพลังซอยกันครับผม
มันเข้ากัน
เข้ากันครับเข้ากันโดย โดยที่บ่ได้นัดหมาย
โดยเข้ากันโดยพระท่านเลยบอกเลข
บ่ยังไม่ได้บอกครับผมแต่เรียกเขาเอง
ตอนเลขมันเข้าเอง เอออยู่ในใจ
อยู่ในใจ
มือสุดท้ายบอก
มือสุดท้าย
<laughs> เปิด
วันที่สิบห้าปล่อยแน่นอน
เตรียมขึ้นไป
เตรียมรอรับตังค์อย่างเดียวครับผม <laughs> รอรับตังค์อย่างเดียวเอาครับพี่น้องครับผมนี่แนวทางของอาจารย์สิงห์ครับแคปไว้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ
ยางละคูครับยางละคู
ครับอย่างละหนึ่งคู่พี่น้อง
ล่างห้าสามบนเก้าสี่
ล่างห้าสามบนเก้าสี่พี่น้อง
วิ่งห้าล่างวิ่งเก้าบน
วิ่งหาล่างวิ่งเก้าบน
สายวิ่งสายแลน
นะครับพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอใจดีได้นะครับเด้อ พอได้มีกำลังแรงใจไปหาแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผมสำหรับคลิปนี้ พอใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ